ยันได้ลูก
ไผโทรมาบัดนี้
น้องนั่นน่ะ เอาผัวไปยันได้ลูก
อืม
เอาเฮ็ดหยัง
เนาะ
เอาอันนั้นแหละจังว่าเอา
เนาะ
อ้าวคือมีว่าพ่อใหญ่
ฮะ
ไผโทรมาพ่อใหญ่
พูนเขาโทรมานั่นดอกพวกคนอยากได้หางไม้ของยาดอกอันนี้
เออ อื
อืมจื่อเบอร์บ่
โทรมาเฮือน
ม
ได้แม่นชื่อเมียนนี่
อืมชื่อเบอร์มันแหละนี่
จื่อ
จื่อ
จื่อเบอร์เนาะ
หับคือมีเว้าจ้ะ
เบอร์เนาะ
อืมฮะ
หับบางทีเพิ่นมีเว้า
บ่ว่าข่อยบ่ได้หับได้กินนี่นะข่อยปิด
วาง
กดวางเนาะ
วาง
อืม
ยังยังวางเวียกตัว
วาง
มันอันนั้นในนี่แหละมันบ่นั่นมันได้ออกอันนี้แหละบ่จะเว้าไป
นี้เนาะ อืม โดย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 
อืม
นั่นดอก
อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวเพิ่นซะเนาะตัวนี้เนาะ
อืม
อืม เอ้อเนาะว่าสิได้อันหยัง
ได้ยัง
กางโต๊ะกางเต็นท์เต็นท์รำวงหั้นนะเว้ากันหั้น
แม่น
<laughs>
นะ
วานนี่นั่น
จัดงานแต่งเนาะ
เออ นั่นแหละ
อันหมอนั้นนี่มันนอนอยู่นี่นี่เด้
อืม
เมียข่อยนอนอยู่ที่นี่
อืม
นอนแล้วบัดนี้หมอเจือดมาเนาะ
มาเจิด เจิด
มันทันแล้วมัน อยากเว้าหลายข่อยว่าสิเว้าหลายเด้อว่ามันบ่รู้จักเพียงใดมันก็นั่งอยู่ก็เบิ่งโทรศัพท์นี่มันบ่ให้เบิ่งหน้ามันนะ
ถ่าย
อืม
มันปีนหน้ามาพี่หมอเจือดไปอยู่หั่น เบิ่งทางข้างมานะจักมันเว้าได้แล้วบ่จักข่อยก็บ่ได้
อืม
เปิดเบิ่งอันอันนั้นมัน
อืม
ยอมมันแหละ
โดย
เฮือนมันนั่นช้ำนี่ล่ะ ช้ำช่องเตียงอันนี้ล่ะเฮือนเมียข่อยน่ะ
เอ
น้อยใหญ่น่ะ
เจ้าที่ไปเบิ่ง
อ
ฮะ
อยู่บ้านน่ะบ่บ่
เอาเฮือนอยู่ในบ้านมันแล้ว
โดย
เออ
นอนก็พอดีชุดหัวตีนช้ำนี้แล้วน้อยใหญ่ก็ช้ำนี้แล้วชากะจีห้าแผ่น
อืม
ป้าหา
สังกะสีห้าแผ่น
เออห้าแผ่นนี่เบื้องละห้าแผ่น
แผ่น
เบื้องหาไป
น้อยใหญ่ไปได้ห้าแผ่น
โอ้
เจ้า
โอ้
โดย
ก็ขึ้นเบื้องหันแล้ว
บัดนี้ตู้ไปตู้นอนใช่ซะ
นอนเฮือนไปเท่า
เออ
บ้านนี้ล่ะ มันแปลว่าเหตุลบเลยนะตัวนี้กายตัวนี้พี่แหละเพิ่งเชิงอยู่นี่แหละ
ไม่ได้ลบเลยมันกลาย
บ่
มันได้ลบเลยเออ
กันบ่
โดย
กายเลย
กลายเลยมัน
เอานี่นะนี่ค่อยถ่ายรูปมันมา
กลายเลย
ถ่ายเบิ่งอยู่
นี่
กลายเลยสิ
นี่มึงเจ้า
<laughs> เป็น
เออ
จะเบิ่ง
อะไรเบิ่ง
เออมึงเจ้าจะเบิ่งค่อยจะให้เบิ่งดอก
สังกะสีเฮือนนางกำแพงนี่ ของงูทุกคนใหญ่กว่าเฮาจักนี่ <laughs> เนาะ
อืม
ขอให้เบิ่งโลด
เบิ่งนี่บ่สังกะสีห้าแผ่นนี่
เฮือนมันนั่น
ว่าตอนตอนกลับวังใดเนี่ยว่าไปกลับไปบ่ได้นอนเฮือนเพิ่นต้องกลับไปทางวังใดนอนเฮือนไม่เท่าคือเก่า
บ่ เอออันนี้อันนี้เฮือนไม่เท่าอันนี้นี่นี่เห็นบ่อัน
อยากจะได้ลื่นกันเนาะ เฮ้ย
อันเกยได้นี่เฮือนไม่เท่านี่นี่เอออันไม่เฮีย
เกยบ่นี่น่ะเอ อ
เฮือนนอนเย็นเด้เฮือน
เลียนลำกันเลยไปโลด
เออ
นอนเย็นเนาะ
นี่เห็นบ่นี่
เอ
โดยโดยโดย
อันนี้เฮือนไม่เท่าอันนี้นะ
อเออเออเออ
เฮือนนอนเย็นเนาะใหญ่
เออค่อยสิให้เบิ่งเออนอนเย็นนั่นแหละนอนนั่น
<laughs> เย็นได้เฮือนใหม่นี่
อันเฮือนนั่นเออ
โดย
ยามเดือนแจ้งเนาะพ่อใหญ่
เย็นไปจัง เบิ่งเมียเฮือนเมียข่อยก็สิให้เจ้ามึงเจ้าเบิ่งเด้อ เบิ่งโลด นี่เด้นี่อันนี้เฮือนเมียข่อยอันนี้นี่
เฮ้ย
นี่เด้นี่นี่
เอออันนี้บ่อันอิหยังก็สังกะสีห้าแผ่นที่ตู้เอานะ
เออ เอออันนี้เห็นบ่นี่มันกะมันกลายกันไปนี่นี่เทิง
อืม
เออ
พี่นี่เออ
หลังคาอยู่
นี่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 ร้านค้ามันนั่นนี่
อืม
จะเบิ่งเอานี่ อันนี้ข่อยถ่ายเบิดชีข้างโลดนี่เฮือนเมียข่อยเด้อนี่ข่อยสิให้มึงเจ้าเบิ่งเด้อนี่
โดยโดย
ถ่าย
อืม
อันนี้อันนี้นี่
เอาคักเลยเนาะเจ้าเลยเนาะ
ข้างเบื้องนึงนี่นี่เห็นบ่นี่ข้างเบื้องนึงนี่
โอ้
เออ
ข้างเบื้องนี่มีผักกระตูนี่อยู่นี่นั่น
ทางเขาวะเนี่ยฮะ ประตูเขาเนาะ
น้อยใหญ่กะนี่แหละนี่
เอาไปช่างปิดประตูนะ พยางมันนะฮะ
เอากระดาษอันนี้แล้วเขาอันอันนี้นะ
กระสอบบ่
ทำเหี้ยนี่บ่
อัน กระดาษอัน โทร อันนั้นตู้เย็นนั่น
โอ
แก๊ส
แล้วเขาตัด้ออกแล้วเอาไปข้างนะหัน
บ่ โอ
อัน้นี้เฮือนเมียคอยเดินนี่
กล่องกล่องกระดาษกล่อง
ข้างนี้นี่
นั่นแหละเออ
อืมๆๆ
อืม
โดย
นี่ข้างทั้งหัวนี่นั่น
โอ
เขาทายบัญชีด้านโลดนี่
้ รุ่นแบบบ่มีลบเนาะกายกาย
เออ
บ่แล้วเอาเอา
กันเลย
อืมมันกลายเออ
ทั้งกะที่กายกันเลยนี่
เอ อ
ขันนอนเบิดนะหันกับชีวังชามคนนะเบิด
โดย
เต็ม
เต็ม
อยู่ชามคน
พอดี
สามคน
อืม
ติดกันคักเนาะ
น่ะก็แออัดได้สามคนเนาะ
มุ้งดังใหญ่ๆนั่นผู้ที่มันกลางผู้ที่เต็มดูดิ
พอดีเต็มเฮือน
โอ
โอ้โ
เฮือนมันน่ะ
้
ห
เออบ่บ่ได้ใช้นั่นหรอก
อือๆๆๆ
อืม
เด็ดกินข้าวในใจเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้จ้ะข้างล่างบ่
อยู่นะหัน อืม อันนี้ข้างถึงหัวเด้อนี่เขาจะให้พระเจ้าเบิ่งคักๆนี่
โดยโดย
ตัวนี้ ตัวนี้ทั้งขาทั้ง ทั้งเกยนี่เห็นบ่นี่เกยนั่นกะชีวังช่องชอกนะแต่อันนั้นไปนั่นบอนเกยนั่นเอาไม้เลียนลำกันไป้นะ
ทางเกย โอ โดยโดยโดย
เบิ่งเอานี่
อืม
น้อยใหญ่ก็เบิ่งเอานี่แหละเฮือนเมีย
อืม
โดย
อันนี้นั่น
โดย
เขาใช้พระเจ้าเบิ่ง บ่แม่นค่อยชี้อันนั้นดอกค่อยทายเอาเบิด เบิ่งเด้อบัดนี้
อืมอือๆ ม่วนอยู่บ่ตู้ไปอยู่พุ่นสองคืนน่ะ
โอ้ยเว้าเนาะเคยจักเทื่อบ่อยู่ในภูในผาม่วน
โดย
อ้อ
อย่าว่า
ม่วนได้พ่อใหญ่ได้ยินเสียงนกเสียงหนูฮ้อง
เออ
บ่ม่วนติ
โอ้ย
อยู่ใช้สีม่วนชาวบ้านเขาเองเนาะ
อืม
อืม อยู่ใช้ม่วนชาวบ้านเขาเองได้อยู่ใช้ไง
โดย
นี่เด้นี่ข้างข้างเบื้องหนึงนี่อันนี้คือเฮือนเมียข่อยคือกันแล้วนี่
อันนี้ก็แม่นบ่โอ
แม่นแล้วนี่
้ถ่ายทุกซอกทุกมุมเนาะ
มันชี้ข้างนี่ข่อยตายถ่ายเอาเบิดนี่
เชาจากต้นพ่อใหญ่เชาสี่ต้นบ่หรือหก
หก
หกต้น
หกก็ไม่ลอกเอา
ดอกเปลือก
ลอกเพื่อเอาไม้ชำแข้งนี่
อื มอือๆๆ
เยอะ
อืม
แม่นไม้นั่นไม้ไม้
โดย
ไม้วิกกันบ่พ่อใหญ่
จักไม้หยังแล้วข่อยก็บ่ได้เบิ่ง
ปอกเปลือกติ
ข่อยบ่ถามซ้ำ นี่เด้นี่อันนี้อันนี้
อืม
นี่เด้เฮือนเฮือนแม่เฒ่านี่เมียข่อยกำลังตาก
ตายปลาตาเครียด
ตากเครียดเครียด
เสื้อแดงนั่นบ่
เครียด
อื
เออเชื้อแดงเลย
แห้ง
มอือ
เมียข่อยผู้เดียวนี่แหละ
เออ
ๆโดยโดย
นี่
โอ
อืม
เมียข่อยนี่ตากเครียดนี่เครียดแห้งน้องมันไปจับกลางคืนนั่น
้อือๆๆโดย
เบิ่ง
เครียด
โดย
เอานี่
ยังพ่อใหญ่เครียดหน้าเฮานี่บ่
บ่
สารพัดเขียดแล้วเนาะอยู่พุ่นเนาะ
อืม
เครียดน้อย
ตากแห้งก็เครียดนะเครียดอันนั้นแหละเนาะเครียดน้อย
เครียดขายาวๆบ่
<laughs>
ไปที่ปากตากเถื่อ
โดย
ตาคือกันได
อืมว่านี่มันเอือบจากหม้อนี่ออกมาเลย มันแรงกลางเว้นนั่นคอยว่าบ่มีหยังกินไปเอาแขดแน่นั่นเด้อมันลังคานั่นจี้กินคอยก็ไปจี้กินเองคอย
เออ
เออเออๆ
ในเฮือนมันหาได้ อืม
แบบเพิ่นบ่ได้หาแบบแต่งผ้าขาวผ้าน้ำให้อั่นพ่อ
โอ้
บ่บ่บ่มีบ่
ตู้กินบ่
ไปเฮือนเขาก็บ่แต่ง
มียา บ่ถามโลดหึ
เออเออๆ
ไปเฮือนเขาก็หากินเองเบิ่งดูล่ะบ่
นี่เด้ลูกมันเลยนี่ อันนี้เฮือนแม่เฒ่านี่เห็นบ่นี่เฮือนแม่เฒ่านี่
เนาะ
โอ
ลูกมันเลย้ลิ้นโทรศัพท์อยู่หั่นเออโทรศัพท์มันเองนั่นแหละนี่
นี่เรือนแม่เฒ่า อืม
เออโดยโดย
อืมเบิ่งเอานี่
โดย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 
อืม
มาพี่ก็แต่งให้ไปพุ่นก็หากินเอง
ลูกบ่นะฮะ
ลูกมันแหละนี่นั่นสองคนอันนี้
เบิ่งพ่อใหญ่เบิ่งลูกก่อน
อืม
อืม
อืมกำลังแพงเนาะ
เห็นแล้วบ่ อืม
สามคนลูกผู้ใดเนาะ
โดย
เนาะก็ลูกมันนั่นแหละจังว่าสองคนผู้นี้นั่นบ่แม่นอันนี้นั่น
อืม
เรื่องลูกเบิ่งอาจจะแม่นหมู่ลูกเนาะหมู่ของลูกคนนั้นแหละ
เออ
โมเขามาเล่นน้ำ
คนนั้นแหละ
อืม โดยโดย
เออ เอ้า
นี่นี่อันนี้ตารางเฮือนแม่มันนี่ เห็นบ่เฉากองอยู่นี่เฉาอัน
ถ่ายทุกมุมเนาะตู้เนาะ
หก
ถ่ายหมด
เอ
คอยถวายเบิดเฮือนเอื้อยเฮือนน่ะ
อ คือว่าอันเซแต่เซอยู่เนาะตู้
นี่บ่ได้ถ่ายข้างในเนาะพ่อใหญ่
คือว่าเสาบ่ตรงกันเนาะเอียง
บ่แล้ว
สองมันชี้แล้วบ่
อืม
ๆเออ
อันเกยนั่นก็ไม่อันอันนั้นเลียนกันโลด
โอ
โดย้โดยโดย
ไม่เหี้ยไม่อันนั้นน่ะ
อืม
แล้วเจาะเป็นปองแล้วเอาไม้ห้อย
อืม
ห้อยแล้วใช้ค้างทั้งเนาะทั้งลุ่มมันบ่แล้วครับย่างนี่โอ้ย
เออ
แต่มาขึ้นกันอยู่จักได้ครอบรอบไปแล้วคนแน่ไม่
บ่
บ่พ่อใหญ่บัดนอนกลางคืนน่ะมันบ่ดังบ่บัด
เออ
เอ้า
ขึ้นขี่กันบ่
เอาไปแล้วเขามีเวียกงาน
เนาะเวลาขึ้นขี่กันนะ
เวลาเหตุการณ์
ไอ้สิเว้า
มันบ่
ว่าน
นั่นบ่
ดังกระลำกระลำแล้วว่าสับทางนั้น
หั้นบ่
ห่วย
เขาปูแต่ข้างนอกว่าไม่พาข้างในแป้นบ่
จักแล้ว เจ้าก็โทรถามพอชีเอาเบอร์โทรให้ถามเด้อ
พ่อใหญ่ บ่แป้นข้างในเขาปูแป้นบ่ข้างใน
โทรถามก็โทรไม่เท่าเบอร์ไม่เท่าก็มีอยู่เนี่ยจะถามเบอร์
เนาะ
ข้าง
เองเนาะ
เออ
ในเขาปูแป้นบ่พ่อใหญ่
เราจักก็ดีบัดว่าถามมาถามข่อยนี่
เนาะ
เออ
สิฮู้เนาะ
ข่อยไปกะไม่ใช่มออยู่แล้วเขาบ่ได้ฉี่กัน
บ่
เออ
โด
อืม
ย
คันว่าเขาฉี่ก็ชิวเมื่อเจ้าเมื่อบ่เขาฉี่กัน
ข้างในเขาปูแป้นวะพ่อใหญ่ข้างในเขาปูแต่เฉพาะข้างนอกวะ
อันนี้ก็ถามไปแน่บ่ถามเลยก็ค้าทั้งมวลแล้วเฮ้ย
ถาม ถามเจ้าของเฮือนคือสิฮู้อยู่ดอกเนาะ
จังว่า ข้าเจ้าจะฮู้จักคักเลยข่อยสิ
นั่นนะเขาว่าบัดนี้
ข่อยสิอันนั้นโทรใช้แม่เฒ่าแล้วเจ้าถามเจ้าชานถามบ่ ฮะ
หานอยู่เนาะ
เอา
อ่านอยู่ดอกกันนะ
กันหาแล้วสิโทรใช้เนาะ
เนาะ
เอาบ่ข่อยสิโทรเบิ่งเด้อ
ก็
อืมข่อยข่อยสิโทรให้เจ้าฟังเบิ่ง
อย่านะพ่อใหญ่
ฮะ เจ้าว่าเจ้าชานถามข่อยนี่แม่นแล้วเจ้าถามข่อยนี่บ่ถามเขาอีหลีก็บ่หานแม่นบ่แหละ
เนาะ น่าแม่นแล้วเออ
คันว่าเจ้าเก่งกันอีหลีข่อยนั้นบ่หานได้ข่อยนี่สิไปนอนท่าพังคนฉี่กัน โอ้
สั่งว่า
บ่พื้นบ่พื้น
ฮะบ่ให้เว้าพื้นนะเว้าอีหลี
บ่
เว้าความเว้า
โลด
พื้น
อีหลีแล้วเนาะเว้าความจริงแล้วบ่
ฮะ
คันยังฮู้แล้วถามเจ้าของเฮือนแล้วเนาะ
เออถามโลด
อืม
บ่ให้ถามผู้อื่นถามแม่เฒ่าข่อยนี่
เฮาบ่พื้นสมมุติว่าเนาะ
อืม
เทื่อก็ไม่ลูกเคยได้แต่มันเห็นได้สิลูกเคยกับพ่อเฒ่าเนาะ เขาบ่ขึ้นทุงก็คือว่าเนาะ
เอ้า เนาะแม่เฒ่าบัดบ่มีผัว
เออ
<laughs>
เออเออ โดยโดย
น้องชาวก็บ่มีแม่เฒ่าก็บ่มี
อืม
ป้าน่ะเอาผัวเขา
จำนะ
โอ
มาได้ช่องลูกแล้วผัวเขาน่ะค่อยถามเจ้าว่า
้
เออ
มากินดอกมาเอาฮีดข่อยนี่คือเรียกกระดอเลยถามมันเลยก็โตผัวอัน อันน้องอันน้องเคยข่อยน่ะมานั่งแอนกันอยู่นี่ข่อยน่ะเอา
อืม
โดยโดย
จนได้ช่องลูกยังไม่ได้แต่งจะกีบลูกเลย
อื
ข่อยบ่มี
เออ
มอืมอืม
เจ้ามันใครแล้วได้แต่งแล้วมันว่า
โดย
เอ้ามัน
โดย
ว่าข่อยนี่ใครข่อยผู้แต่งนี่ใครโยเราอ่ะเจ้ามีเงินมีคำไปแต่งข่อยน่ะบ่มีเงินแล้วเอากัน
อืม
เมื่อน่ะก็มานอนน้ำเมีย
โดยโดย โดย
อืมข่อยว่าเออ สบายเนาะว่ะ
อืมเนาะ
บ่มีแล้วก็เอากันนะกับ
โดย
ก็มีผัวมีเมียอีกชะหมอนั่นก็ดี
เออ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 
แม่เฒ่านะเอาช่องผัวแล้วเอาแต่ผัวเขา
แต่ผัวเขา
โดยโดยโดย
ผัวเขาเบิด
โอ
อื้
ที่นะ
มอืมอืม
เมียข่อยนี่เอาผัวบ้านบ่อนั่น
อืม
ผัวตีจนแขว
บ่เก็บในค่อย
ทางเทือกนี่
แขวออกบ่
ลงเลยเนี่ย
โดย
ขาดออก ข่อยว่าสิไปใช้ให้พันบาทพุ่น
เออ
ยังบ่ทันได้ใส่ซ้ำเนาะ
ยังบ่ทันใช้ซ้ำก็แม่นใช้ถึงแข้วถึงหยังจะไปใช้มันคักปานหยัง
เมื่อก่อน <laughs>
อ้อใช้ถึงแข้วให้มัน
โดยโดย
เครื่องชำออกชำอางนั่นกระโตมันนั่นน้องมันแม่มันบ่มีพี่ชัง
เสีย
เอ
กระโตเขา
อืม
อเออๆๆ
นั่น กระแป้งกับชำแข้งนี่เขามาให้ข่อยอันนั้นเฮ็ดอันนั้นมันก็เอาเมื่อเลย
อื
โอ้
ม
อือบ่ได้ว่าชิ้นนั้นเชื่อลูกข่อยป้านั่นนี่มันฮุบเช็ดเอามือยามันเอามือ
อืมอือๆ
ยาซะ บุพทุกยกลงในเขาป้าแล้วเอา
โดยโดย โดย
จังว่าเนาะ
เมื่อแล้วก็เอาเมื่อซะ
หาเอาใหม่เนาะตู้เนาะ
เด้อ
โอ้ยเอาใหม่เอาเก่าก็ค่อยบอนอันนั้นดอกของเท่านั้นนั่น
อืม โดยโดย
ของบ่แม่นของข่อยของลูกพุ่น
อืมลูกฮู้อีกบ่ซะ
โดย
ฮะ
ลูกฮู้แหละ
บ่ฮู้แล้วยาเขาเขาปะแหละ
โอ
อื
โยนไป้จัง
มอือๆโดยโดย
อืม
จ้างเงาเนาะเพิ่นก็เนาะคันเมื่อก็เมื่อแต่ตัวเปล่าบ่หรือเมื่อเอาแต่เอาแต่ของตัวเองเมื่อก็ใครอยู่เมื่อก็
อืม อืมนั่นแหละจังว่า
อันนี้เอาของตัวนี้
โดย
โอ้ย
เมื่อนำ
อืม
อันปะผัวผู้นั้นมานั่นก็ผัวตีนั่นจนอันนั้นออกขึ้นไปจนเขาจะจับได้จังได้ยา
เออ
อัน
อืม
เออๆๆโดยโดย
ขึ้นไปเอาผัวนั่น บัดตีมันฆ่าจำนั้นยังคืนไปหามันนี่มันอยู่ในวัดนี่มันเป็นบ้าแหละ
นี่กลับไปหาเขาอยู่ โอ
อืม้
มือคือกันกับมือเมื่อนั่น
สบายแล้วบ่
มือเมื่อแต่พี่นั่นขับรถกับเพิ่นแล้วจะไปขับรถไปอ้างบ้านผัวนั่น
โอ้
จนรถปีนขึ้นหลังมือนั่นเลี้ยวเบิ่งเขานั่น
บ่ เออ
เอ้ยปราปราปราแล้วว่าความเรา
เอาเลย
เออ
เทิงเนาะแต่ว่ายังรถเราเกี่ยวขึ้นมาวันนี้
เออ
โดยโดย
คอยว่า
เออ
โดย
ป้าทุก็มันตายก็มันแล้วชื่อๆเมื่อนั้น
อยากไปอวดอัน
เออ มันฮอดบ่ถามฮอดเพิ่นจ้ามันเป็นยังรถความรถเลยนั่น
ผัวเก่าเพิ่นบ่
เออเออๆๆ
ป้าคอยว่าอีอันนี้จะมันชามันหกกูเนาะว่ะ
โดยโดย
อืม
ชาติคอยก็บ่เห็นแต่อีนี่
โดยโดย อืม
ตายตายตายว่ะเอ้า
เจ้าว่าผัวเพิ่นตีกับเพิ่นบ่แต่งผ้าง่ายบ่จักเนาะตู้เนาะบ่หาข้าวหาน้ำให้กินจักเนาะ
จากน้ำหัวมันแล้วมันบ่กินยาม่าทำผัวนั่น
ยัน
เออ
เออ
คนกินน้ำเวลาหิวเนาะเฮ็ดบ่ถูกหูถูกตานี่เออ
เอาแล้วเฮ็ดบ่ถือมันตีหัวแล้วบัดนี้
แม่นเดะ
ตายคืนหัก
เออ
อืม
บ่ได้ถอยได้มาพบมา
เออ
โดยโดยโดย
เมื่อเวลามันตีมันนั่นแหละคือขึ้นไปหามัน
เอ
อื
ชี้หาเถื่อจนเขาจะจับบ้าน
อ
ม
เขานั่นจังได้หย่าได้กับ
โอ
เออ
้
ผัวนั่นน่ะ
ๆแต่เพิ่นมักแรงเนาะ
เออ อันนี้คือการเล่นมันเมื่อเมื่อบ้านนี่เมื่อบ้านนี่หลังเทื่อมันก็สิกลับมานี่ก็พระเจ้ามันมันว่าสิลงสวรรค์
เออเออๆ
อย่าหัวมันแหละ
แต่กลับมานี่ฮักคือเก่าบ่ตุ
มาก็มา หืม
ถ้าเพิ่นกลับมากลับมาหาตู้นี่
โอ้ย
เอาคือเก่าบ่
มาข่อยก็สิเว้าคักเสียก่อนแล้วข่อยจังสิเอา
โอ้
โดย
มาแบบว่าลูๆมาโลดหึข่อยก็สิห้องไอ้น้องมันเพิ่นมาแหละ
แม่นๆๆๆอืมๆ อืมๆ
ข่อยจังสิเอา
โดยโดยโดย
ๆแม่นอยู่คือเพิ่น
คันเป็นแบบนี้นั่นอยากเมื่อเมื่ออยากมามาเนี่ยโอ้ยข่อยบ่เอาเอา
ผิด
บ่เอา
ไปเพียง
เดะผิดเด้อตัวนี้เนาะมันผิด
เลยเนาะเออ
เสียเวลาข่อยวุ่นวายเพียง
เด้อเนี่ย แม่นเพิ่นสิกลับมาจั่งเว้าคักๆบัดนี้
อืม
โดยโดยโดย
โอ้โอ้ช่างว่าเนาะ
วุ่นวายเพียง อืม
อืมๆอืม
อย่า